นับหลายล้านปี ที่โลกเราวิวัฒน์ไป กระทั่งบางสิ่ง ตื่นจากหลับไหล ยอมสยบซะ ไม่ใช่ข้าที่น่ากลัวแปลม มหันตภัยมืดกำลังมา
It was all a dream.
หยุดรถผมไม่ได้ขับ
And if you don't know, now you know. Spread love is the Brooklyn way.
ปี สองพันยี่สิบสาม
And if you don't know, now you know.
สู่พลัง
Like you thought I would. Call a clip, same number, same hood. It's all
พื้นฐานกำเนิดจากภัยทั้งหมด นับตั้งแต่อดีต ถึงอนาคต เจ้าไม่เคยเผชิญอะไรเยี่ยงนี้ ให้พวกมันเข้ามา